อยู่นะ
ไม่ได้เล่น Minecraft ตั้งนาน
เอาไมโครโฟนมาให้
อันนี้มันดอกไม้
นั่นแหละมันรูปร่างคล้ายๆเฉย
ดอกอันเลี่ยมอันเหลี่ยม ดอกอะไรสักอย่าง
ๆอันนี้ก็ได้คล้ายๆไมโครโฟน
โอ้ย อะไรเนี่ย อันนี้ด้วย <laughs> คล้ายๆบล็อกหญ้า
ก็บอกย่านี่1 3 4โอเควันนี้เราจะมาทำเครื่องควบคุมจิตใจมนุษย์กันนะฮะ
ยังไงวะ
เราจะมาควบคุมจิตใจมีนกัน
ยังไงอะ
เดี๋ยวก็รู้4 2 3 2 4 x บวก
งั้น
1
งั้นทำไปแล้วปูเสื่อรอนั่งรอเลย
อ้าว
อ่ะนั่งรอเลย
มันนั่งได้แล้วนะ
มันก็คล้ายๆเลย
สมมติว่านั่งใช่ไหม
อืม อะไรเนี่ย
มีนเดินเอง
เอ้ย อีโก
ไม่ได้โกงนะ ก็บอกแล้วจะทำเครื่องควบคุมจิตใจคน
อันนี้มันควบคุมจิตใจตรงไหนอะ
ก็สั่งให้เดินไง ยังไงวะลืม
ทำไมต้องทำนี้ด้วย
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเองทำไปเพื่ออะไร
อุ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
คำสั่งที่จะทำให้มีนกระโดด
ใช่เหรอ
ใช่
อู้
เดี๋ยวก็รู้
จับโอ้ย
ออกจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะทำให้มีนกระโดด
ขี้โกง ขี้โกง
slash g มันมดเอาฟุตบอล
ไม่ได้กระโดดซะหน่อยแค่ลอยขึ้นไปแล้วก็ลง โอ้ย โอ้ยเว้ เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็นเป้
เปลี่ยน
เปลี่ยนยังไงวะ เอ้ยอย่าพึ่งดิ
<laughs>
เอ้ย ยังไม่เปลี่ยนเลย เอ้ยอย่าพึ่ง เอ้ย ได้แล้ว โอ้ย
มีนทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล bye bye มีน <laughs> bye bye สบายดีไหมเป็นไงบ้างครับ
โอ้ ยเอ้ยมัน กลับไม่ได้ พี่
สบายดีไหม
พี่มันกลับไม่ได้
ได้
ได้ พี
ได้
่
มีนจะทำอะไรครับ
พี่โกง
บายบาย อ้าว
เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว skin หายไปไหนเนี่ย อ้าว ตายแล้ว มาร์คมั้งเนี่ย ช่างมัน ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่โดน โอ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ธนูอะไรกากอย่างเลยยิงไม่โดน
ธนูของ ไม่รู้อะ
เดี๋ยวอันนั้นเลยทำธนูที่แบบยิงทีเซิร์ฟลม
เอาดิทำดิถ้าทำได้ทำเลย
ไม่เอา ว่า Minecraft มันหลุดไม่อยากทำ
อะไรไม่หลุดอะเซิร์ฟเวอร์แรงจะตาย
หลุด เคย
เครื่อง host แรงเลย
ทำแล้วเกมมันอันนั้น
เกมมันนั่นแหละแคส
เกมมันดับ
พอเลิกเล่นจะมาทำเครื่องบิน
<laughs> อย่า ไป
slash summon falling sand เอา มีอะไรร่วงลงมาป่ะ ทำอย่างนี้เหรอ ลืมไปแล้วคำสั่งอะไรวะ นึกไม่ออก
เพ่ไปไหน
นึกไม่ออกนะคำสั่ง
อุ้ย ทำอะไรเนี่ยกำลังจะให้กลับมาเลย
แล้วมีนไปไหนอะ
ไม่ได้ไปไหนเล่นเกม
นี่ไอ้อย่าเพิ่งโค้ด
อืมพัง ไปขุดทำไมเนี่ย
อย่าเพิ่งโคดดิ
โอ้ ย
มีอะไรจะให้ดู
มันคิดเองอ๋อมือไปโดน ตรงที่สำคัญ
อ่ะมือไปโดนตรงจุดสำคัญ
ไม่ใช่ ตรงที่มันเอาไว้ เมาส์โน้ตบุ๊กอะที่มันเอาไว้เอานิ้วจิ้ม
เออเอานิ้วจิ้มด้วย
<laughs> เขาเรียกอะไรวะ
เมาส์เหรอ
เมาส์ของโน้ตบุ๊กอะ
โอ้มีนทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยจิ้มจุดสำคัญอะไรเนี่ย
อ้าว
โอ้ขอโทษ อืม เฮ้ยอย่าดิ ถึงแล้วบ่อน้ำ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
นะไม่มีอะไรหรอก
เอา
แต่มันสวยดีแค่นั้นแหละ
นึกว่าจะทำอะไร เอาเป้ลงไป ไปอุดเลย ออกอะไรฉี่ฉี่ ลงไปทำอะไร
เอาก็มีนให้ลงมา
นี่ต้องแบบนี้ นอนดีกว่า เอ้ยเสียงอะไรใครเผาบ้าง เอ้ยเป้
มีนทำไรเนี่ยระเบิดเลยเนี่ย
อย่ามาโยนความผิด
เมื่อกี้ทำไมต้องทำร้ายเขาด้วยอ่ะ เด้งให้เขามาตรงเนี้ย
ใครทำ ไม่ได้ทำแล้วนะ
อื
ผิดเลย
ม ทำให้เขาเด้งมานี่อ่ะ
ทำเลยเอ้ยอย่าเล่นระเบิดสิ ไม่ได้ห้ามเล่น รู้ไหมว่าถ้าจุดมันไม่ดีอ่ะ เบ
ทำไมจะไม่ดีเอ้า
้ ดีอุ้ยอะไรเนี่ย นี่คืออะไร
เสกอะไรออกมาเนี่ย
ใครเสกอะไรอะ
มีนั่นแหละ
มันคืออะไรอะเห็น
ทำไมต้องเสกอ่ะ
ไม่มันบอกว่าอันเนม
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อมันเป็นหมู แล้วทำไมมันชื่ออันเนม
ไม่รู้เลย
ก็สงสัยก็เลยกดดูมัน เก็บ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 
ฮะ
เป็นอะไร
อ้าวไม่มีอะไรหรอก
แน่ใจ
แน่ใจ อะไรกันเนี่ย
อุ๊ย ดูแมงมุมตัวนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนผีเลย เป้ดูแมงมุมตัวนี้ดิ
เดี๋ยว
เป้มาดูแล้วมันจะหนีไปแล้ว
เดี๋ย ว
เร็ว
เดี๋ยว
ๆดูสิมันจะหนีไปแล้ว มันวิ่งไปแล้ว
ขังมันไว้สิ
ขังอยู่ มันปีนได้อะ
ขังไว้สองชั้นดิ
มันปีนได้10 ชั้น 20 ชั้น100ชั้น
แล้วก็อุดรูข้างบน
มันก็มืดแต่ดิ
ใช้กระจกปิดดิ
เออว่ะอุ้ยใครเอาอะไรออกมา เป้ ตามมาทำไม เวลา
ไหนอะซอมบี้ตัวไหน ไอ้ตะ
หายไปแล้ว
แมงมุมตัวไหนอะน่ะ
โอ้ยอย่าตามมาสิ เดี๋ยวดู ยิงทีเดียวก็ เอ้ยถามตายแล้ว
หา
ไงคนตายดีวะ เอาดาบเพชรมาตีก็ได้ ตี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  ตาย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  มันไม่ตาย เฮ้ยเอาอะไรออกมาเนี่ย
เอาวัตถุท้องฟ้าออกมา
โอ้ย
ดูดิ Wither มันพยายามยิง Ender Dragon นะ
เป้ ทำอะไรเนี่ย มังกรจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวเขาจะฆ่ามังกร ด้วยดาบเพชร กว่ามันจะตายคง โอ้ยอะไรเนี่ย พังหมดแล้วเนี่ย โอ้ยไอ้มังกรบ้า
จะตายให้มันละนายอย่างนั้นอ่ะ
อ้าว
แป๊บหนึ่ง
เอาดาบเพชรตีเลย ไปไหน
อยู่นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาอย่างนี้ไม่โดนเลย นี่ไง มานี่ไอ้มังกร
ตึ๊ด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 
อ้าวทำไม มันไม่ตาย ทำไมมันตีไม่ได้อะ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
ตรงนี้เหรอ ทำไมมันไม่ตายอ่ะ เนี่ย ตีทีนึง มาทีนึงขอทีนึงเออโดนทีนึง ไอตัวที่มันเป็นระเบิดมันไม่ลง
ปล่อยมันเถอะ
มันก็เร็วด้วย ตามมันไม่ทันเลย
ปล่อยมันเถอะ
เฮ้ยทำไมมันอ้าวตีทีเดียวตายเลย แต่มังกร3ทีแล้วยังไม่ตาย โอ้ยจะบินหนีไปไหนเนี่ย ใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายแล้ว
โอ้ย
โอ้
เอา
มังกร มังกรนี่มันเลือดเท่าไหร่วะ
ไม่รู้อ่ะ มีนมานี่ก่อน มีนมานี่
ฮะ
เอาดาบอันนั้นไปใช้ดิ
ดาบอะไร
เนี่ย ลงมาลงมาลงมาก่อนลงมาก่อน เอาดาบนี้ไปใช้ลองใช้ตีดู ลองใช้ตีมังกรดูดาบไม้ที่ให้ไปอ่ะ
90,000โอ้ย ทำไมเป็นสี
ลองฆ่าอีกตัวดูลองตีตีตี
ตายไปแล้ว
<laughs>
ทำโอ้ยไข่มันทำยังไงให้ไข่มันออกลูก
ไม่รู้ว่าทำได้ด้วยเหรอ
อุ้ย ร่วงอ่ะ ช่วยด้วย
อ้าวมีนหาย
ร่วงมาในนั้นอ่ะ ทำไงดี
ก็ GG อ๋อล่วงแต่หาทางกลับไม่ได้เหรอหรือยังไง
อุ้ยเป้เข้ามาทำไม
อ๋อ
กำลังทีพีออกไปเลย
ทีพีออกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ต้องฆ่ามังกรอย่างเดียวเนี่ย
งั้นข้ามมา
ตกมันทีเดียวก็ตายแล้ว รู้สึกโคตรโกง
โกง
อ้าว นู่นไง
เดี๋ยวนี้ดีกว่า ลงมาในนี้เหรอ แล้วมันก็จบ
นี่คือจุดประสงค์ของเกมนี้ยังไงเหรอ
แล้วมันต้องยังไงต่อไป แต่เคยผ่านแล้ว ตอนเล่นครั้งแรกงงเลยเกิดอะไรขึ้น
กด ESC เลย ทำไมเด้งไว้อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
ก็ตรงนี้มันที่เกิดอ่ะ
ไม่ไอเหยียบแป้นนู้นทำไมเด้งไปนู่นเลยตั้งอะไรไว้นะ
<laughs> โอ้ยแกล้งแล้ว มาเร็ว ไปไหน ไม่ไปไหนอ่ะ
งอน <laughs>
กลับมา กลับมา เอ้าไปไกลเกิน ไปไหน
เหยียบ หน้างอนเลยเห็นไหม
มานี่ เอาหายไปไหนกันเนี่ย
พาไปไหนเอ้า
เอ้าทำไมไปไกลจัง
เปลี่ยนเป็น silver pancake ปั๊บ
ไม่เอา อ้าว ไม่